สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านทราบไหมคะว่า ปีหกห้าปีนี้ฤกษ์ดีคือวันอะไร ทุกวันพุธเลยค่ะ ทุกวันพุธของปีหกห้าเป็นวันฤกษ์ดีของทุกๆวันพุธ อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่สิบสิงหานะคะ ก็ฤกษ์ดีเป็นวันธงชัยเลย ถ้าลูกค้าไม่เชื่อลองไปเปิดดูปฏิทินได้เลยนะคะ อันนี้เป็นในทางของไสยศาสตร์นิดนึงแต่ถ้าในชีวิตจริงจริง ๆ แล้วเนี่ยวันไหนก็ฤกษ์ดีทั้งหมดนะคะ ถ้าเราตั้งใจที่จะเอารถมาใช้งานทำมาหากินนะคะ วันไหนก็ถือว่าฤกษ์ดีหมดเลย เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนกจะแจ้งลูกค้าทางเพจนิดนึงว่านกพบกับครอบครัวของลูกค้าที่ชื่อน้องน้ำฝนกับน้องวันที่ไหนนะคะ วันนี้นะคะน้องเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง เองนะคะ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ เดินทางมารับรถนะคะ Z Edition นะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายเลยค่ะ ไม่แต่งก็สวยอยู่แล้วเหมือนผู้หญิงเนี่ยนะคะ แต่งเยอะก็เลอะเทอะนะคะ คล้ายๆกัน เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับลูกค้านกกันเลยดีกว่านะคะ น้องวันจ๋า น้องน้ำฝนหนูด้วยจ้า อ่า น้องน้ำฝนยืนตรงนี้เลยจ้าหนูถือเอ่อตอนนี้พี่กำลังบันทึกเอ่อ วิดีโออยู่นะคะ พี่จะให้น้องน้ำฝนนะคะเอ่อให้สัมภาษณ์กับลูกค้าพี่ทางเพจนิดนึงว่ารู้จักกับพี่ทางช่องทางไหน แล้วอะไรมันสะดุดใจถึงมา ติดต่อกับพี่เชิญเลยจ้ะ
อ่ารู้จักกับพี่นกทางเพจทาง Facebook ค่ะอ่าทำยังไงให้โดนใจ เพราะว่าหนูติดต่อหลายเซลล์มากเลย เพราะว่าด้วยการพูดด้วยการพูดจาพี่นกพูดดีที่สุด แล้วก็แนะนำดีที่สุด ถ้าเซลล์อื่นไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะพี่ แล้วหนูก็ ไม่รู้ตัดสินใจยังไงถึงมาคุยกับพี่นก
ค่ะค่ะ
ใช่ เอ่อพี่นกคือแนะนำดี support ให้ทุกอย่างเอ่อ ไม่คิดว่าจะได้รถด้วย <laughs> ด้วยตอนแรกไม่คิดว่าจะได้รถด้วยวันนี้
ทำทำสัญญากี่วันทราบผลคะ
วันเดียว วันเดียวอนุมัติเลยค่ะ
วันเดียวนะคะค่ะ วันเดียวอนุมัติเลย
ใช่
แล้วน้องน้ำฝนทำอาชีพอะไรจ๊ะ น้องวันด้วย
อ่าเป็นพนักงานบริษัทค่ะทำร้านกาแฟค่ะ
ชื่อบอกชื่อร้านได้ไหมลูก
ได้ทำร้านแบ็คแคนยอนค่ะลูกค่ะแบ็คแคนยอนค่ะ
อ่ะ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่แคชเชียร์อยู่แบ็คแคนยอนนะคะออกรถได้
ใช่
เดี๋ยวให้น้องวันนิดนึง น้องวันทำงานที่ไหนจ๊ะ บอกบอกบอกนิดนึง
เป็นพนักงานขนส่งครับ
จ้ะ
อยู่นิ่มซี่เสงตลาดไทยครับ
ค่ะ แล้วเอ่อลูกค้าอยู่ตั้งแถวนู้นน่ะ แล้ว สงสัยมาทำไมน้องน้ำฝนต้องมาติดต่อกับพี่ถึงตรงนี้ตรงนั้นใกล้แค่เอื้อม
ก็ ผมผมเป็นคนเห็นผมเป็นคนเห็นโพสต์ไงที่ว่ามีคนมาออกรถตัวสูง
อ๋อ
ว่าขายข้าวขาหมูอยู่ชลบุรีหรือว่าที่ไหนเนี่ยนะพี่
อ๋อ อ๋อนี่นี่เจอแล้วปิดทองหลังพระ แต่ว่าให้แฟนเป็นคนเป็นคนคุย
ใช่
ใช่
ปิดทองหลังพระยังไงพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้หยอกหยอกนะคะ โอเคก็ ขออนุญาตนะคะ ก็เดี๋ยวลูกค้ามีฤกษ์ออกรถตอนเก้าโมงนะคะ นกก็จะไม่ให้ลูกค้าเสียเวลากับการอัดคลิปของนกเยอะนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังลังเลใจอยู่นะคะ ว่าจะติดต่อนกดีหรือเปล่า หยุดการลังเลใจเลยค่ะ โทรหานกได้เลย ศูนย์เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ นกบอกได้เลยว่านกอาจจะเป็นคนพูดห้วนนิดนึงนะคะ แต่นกเต็มไปด้วยความเต็มใจแล้วก็จริงใจเต็มร้อยนะคะ เคสไหนสัญญาผ่านนกบอกเลยผ่านเคสไหนไม่ผ่านนกบอกเลยไม่ผ่านเคสไหนไปต่อได้นกก็บอกเลย ขอให้เปิดใจคุยกันนะคะ การที่นกถามว่าลูกค้าตั้งงบการดาวเท่าไหร่เอ่ออยากส่งเดือนละเท่าไหร่ คือนกจะได้คิดตามได้ว่าทำได้ไหมกับสิ่งที่ที่ลูกค้าต้องการแคมเปญอันไหนเนี่ยนกกล้าบอกได้เลย ไม่มีที่ไหนทำให้ถูกใจให้ลูกค้าได้ ไม่มีแคมเปญไหนที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดคือแคมเปญนั้นต้องตอบสนองกับลูกค้า ลูกค้าเชื่อนกในในสิ่งที่นกบอกไหมคะนะคะ ก็รักนกนะคะ ฝากกดแชร์เพจนกเยอะๆนะคะ ถ้าเอ็นดูฝากกดไลค์นะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปติดต่อช่อง YouTube ของนกนะคะ Toyota by นกนะคะ วันนี้นะคะ นกขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ